ค่ะ
อาโบครับงานในวันนี้จ้า
อย่าชนแม่นะ
เออ
คะอะไรนะฮะ
งานวันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้ร่วมงานวันนี้ค่ะ
อ๋อวันนี้นะคะก็เป็นงานเหมือนแบบว่าเปิดตัวของโครงการที่เขาให้นักศึกษาค่ะหรือว่าแฟชั่น ดีไซเนอร์สิดีไซเนอร์แบบใหม่ๆรุ่นใหม่มาออกแบบดีไซน์ของศศิ
อย่างดีไซเนอร์
อวอร์ด 2020 ค่ะ
เป็นไงครับพอได้เห็นแบบผ้าไทยมาเป็นแบบแฟชั่น
ใช่ โอ้เก๋นะคะเมื่อกี้ได้คุยกับแบบพี่ๆผู้พี่อาร์ตอารยาแล้วก็
อืม
หลายๆท่านนะคะก็จะบอกว่าโอ๊ยชุดไม่ใส่ผ้ากาวด้วยนะแบบอยู่ทรงได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือด้วยการตัดเย็บทุกคนคือแบบมีฝีมือหมดเลยอะค่ะ
อืม อืมอย่างวันนี้มีโอกาสได้สวมใส่ด้วยตัวเองด้วยยังไง
อ่า
ใช่
คะ
โอ้ยผ่องมากเลยค่ะ
<laughs>
ด้วยราคาด้วยด้วยอะไรด้วยการตัดเย็บด้วย
อืม
อืม
โบคิดว่ามันจะต่อยอดวงการแฟชั่นไทยไปยัง
สวยมาก
อืม
ไงบ้าง
จริงๆในสมัยนี้ปัจจุบันนี้ ทางดีไซเนอร์ไทยอะค่ะไทยแบรนด์ก็นำผ้าไทยมาใช้เยอะแล้วนะคะอย่างอาซาว่าอย่างเงี้ยก็คือก็จะมีใช้ผ้าไทยด้วย จริงๆมันมีหลายแบรนด์มากที่โบอาจจะไม่ได้พูดชื่อออกไปนะคะแต่ก็แบบสวยอะค่ะยังไงก็ต่อยอดได้แน่นอนเพราะว่าผ้าไทยเรามีคุณภาพอยู่แล้ว
อ่า
อืม
เราอยากจะส่งเสริมยังไงบ้างในฐานะที่เราเป็นศิลปินนักแสดงอะไรอย่างเงี้ย
คือโบอะใส่ผ้าไทยบ่อยนะคะไม่ว่าจะอยู่บ้านเฉยๆหรือว่าอะไรก็ตามเงี้ยถ้ามีโอกาสก็จะได้แบบสวมใส่โชว์ให้ทุกคนดูอยู่แล้วค่ะมันก็เหมือนแบบเป็นการช่วยอนุรักษ์แล้วก็เป็นการสนับสนุนคนไทยด้วยกันด้วยก็เหมือนแบบเป็นการหมุนเวียนภายในประเทศด้วยอะค่ะ
อืม
รายได้ก็จะหมุนเวียนอยู่ในภายในประเทศเรา
ฝากน้อง
ฝากฝาก
ฝากหน่อยค่ะโครงการนี้ค่ะ
โครงการนี้
ได้ค่ะก็ฝากสำหรับโครงการนี้ด้วยนะคะวันที่ 22 กันยายนนี้ค่ะก็จะเริ่มเป็นการรอบตัดสินที่เขาคัดกันมาทั้งหมด 50 ผลงานนะคะเวลา กี่โมงนะ บ่ายโมงถึง4โมงเริ่มงงแล้วบ่ายโมงถึง4โมงค่ะที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทร
อ่า
ข้อมูลเต็มหัวแต่พูดไม่หมดค่ะ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องส่วนตัวหน่อยความรักคะเป็นไงคะ
ค่ะ
เออ
ขึ้นไอจีอยากบอกรัก
เห็นไปแอลเอิญกันในไอจีอยู่นะ
อ๋อไม่เราลงของเรา
เอ
เอ
อ
ไม่ได้
อ
คุยกับแฟนคลับ
แล้วเขาก็
เออ
อืม
มาบอกว่า
เขาก็บอกว่าจุดๆๆไม่รู้บอกว่าอะไรเหมือนกัน
บอกรัก
เออ
ไม่นะเขาจุดๆๆจุดๆนะครับอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เหมือนแอลเอิญ
ช่วงนี้เราหวานเป็นแบบหวานเป็นพิเศษเลยนะครับโบหรือยังไงหรือว่าหวานปกติอยู่แล้ว
เป็นการ
<laughs>
เลือกคำตอบได้ยากเหมือนกันเพราะสองคำตอบเหมือนกันเลย
หวานปกติไหม
มันก็ ปกติแหละ
อืม
ปกติมั้งฮะ
เหมือนหวานผ่านสื่อมากขึ้น
หรือเปล่า
หรือเปล่
ใช่ไหม
ใช่แหละ
า
ใช่ใช่ก็ได้ถ้าพี่ๆ confirm ว่าใช่ก็ใช่ก็ได้
โบว่ามันชัดเจนมากขึ้นไหม
มันก็ต้องชัดเจนขึ้นแหละค่ะ
อืม
ตามที่ทุกคนเห็นบอกก็เคยบอกแล้วว่าถ้ามีก็ไม่ติด
เขาชนะใจเรายังไงบ้าง
เขาวิ่งใส่เหรอ ไม่ได้มันก็ ชนะใจยังไงหรอ นั่นน่ะสิ
เจ๊แค่ดูแลเก่ง
ก็ประมาณนั้น
ตอบสิ
take care ดูแลเก่งเขาบอกให้ตอบมา
<laughs>
ประมาณนั้นฮะ
ทุกวันนี้เขายัง take care โบดีอยู่ไหม
อืม
ก็
พี่มิกเนี่ย
ก็ดีค่ะแต่ไม่ค่อยส่งอาหารเหมือนช่วงโควิด
อ๋อ
อืม
ส่งอะไรแทนส่งใจอย่างเงี้ยเหรอ
อืมไม่ค่อยส่งอะไรมาฮะช่วงนี้มีแต่ส่งสติกเกอร์ไลน์มาแค่นั้น
อืม
เออเพราะว่า
ทำไมก่อนนั้นนี้เขาส่งอาหารให้ด้วยไง
สมัยไอช่วงโควิดค่ะก็จะแบบเขาทำร้านอาหารเนาะก็จะมีแบบว่าช่วยให้เราช่วยโปรโมท
อืม
ประมาณนั้นค่ะ
อืม
แล้วเช้าถึงเย็นถึง
อะไรนะคะ
เช้าถึงเย็นถึง
เช้าถึงเย็นถึง
เออไม่ค่อยค่ะส่วนใหญ่จะถึงตอนเย็น
<laughs> ที่ไม่ส่งให้เขากลัวเราอ้วนหรือเปล่าเขาโบต้องรักษาหุ่นหรือเปล่า
เช้าไม่ค่อยได้ อ่าน่าจะมีส่วนค่ะก็ช่วงโควิด60เลย
อืม อืม
พออยู่ต่างช่องเขายิ่งต้องทำคะแนนไหมคะเพราะว่าอาจจะไม่ได้ทำงานด้วยกันเหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องดูไปค่ะดูไปก่อนเพราะว่าเพิ่งเข้าเอง
<laughs>
เดี๋ยว
อย่างนี้การที่แบบได้เจอกงเจอกันมันจะน้อยลงหรืออะไรกว่าเดิมไหมโบ
อะไรนะคะ
การที่แบบได้เจอกันอยู่ต่างช่องอะไรเออเจอกัน
การเจอกันมันจะน้อยลง
น่าจะน้อยลงค่ะเพราะปัจจุบันก็เจอกันน้อยลงมากๆแล้วเพราะต่างคนก็ต่างเริ่มทำงานแล้วด้วยค่ะ
อืม
แล้วบริหารเวลากันยังไงอะแบบว่าเริ่มห่าง
อ๋อพยายามแชร์คิวกันค่ะ
เออ
อืม
ไม่มีตรงกันเลยค่ะ <laughs> ใช่มันก็คือทำงานก่อน
เออ อ๋อ
อืม
ว่างจริงๆก็ค่อยนัดกันเจออีกทีนึง
โบกลัวไหมว่ามันจะเป็นแบบปัญหาในระยะยาวที่แบบว่ามันไม่เจอกันสักทีคิวมันไม่ได้อะไรอย่างงี้
ใช่
อืมอันนี้ก็ไม่ได้คิดนะคะแต่มันก็ถ้ามันใช่มันก็ต้องใช่แหละมันก็ต้องขึ้นอยู่กับเวลานั่นแหละค่ะมันก็คือเครื่องพิสูจน์เราไปเรื่อยๆดูไปก่อนนะจ๊ะ
ต้องใช้ความเชื่อใจอะไรกันอย่างงี้
เออ
อืมก็ต้องเชื่อใจกัน
เชื่อใจเขาแค่ไหน
โอ้ตอบเหมือนแบบจะแต่งงานแล้วเนี่ย เชื่อใจก็ต้องเชื่อใจแหละก็มันคือการทำงานนะคะ
เออ
ถ้าเขาทำให้เราเชื่อใจเราก็ต้องเชื่อใจ
อืมแล้ว
หลายคนก็จับตามองว่าแบบว่าน่าจะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรตำนานรักข้ามช่องอีกคู่หนึ่ง
ค่ะ โอ้เป็นตำนานเลยเหรอ
<laughs>
มั้งฮะ <laughs> เฮ้ยไม่รู้เหมือนกันเอ้ยตื่นเต้นเลย <laughs> อืม
แต่เรียกว่ายังไงพยายามแบบบริหารเวลากันให้ดีอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ก็พยายามแชร์ค่ะเหมือนหาเวลาพักผ่อนแหละไม่ได้แบบจริงๆมันไม่จำเป็นต้องเจอกันบ่อยก็ได้แต่ก็แบบเจอกันก็ดีค่ะ
อ่า
อืมหลังจากนี้ยังจะมีทริปหวานอะไรสวีทกันอีกไหมครับโบขา
เออ
ก็ มันแต่ทุกทริปมันไม่ค่อยหวานนะ
อืมหวานนะ
อืม
ไม่ถ้า
เออ
เวลาลงรูปดูน่ารักอยู่นะ
สีชมพูเชียว
อ๋อถ้าในรูปอะน่ารักแต่ถ้าแบบคน
เออ
อืม
ที่อยู่รอบๆนั้นก็จะแบบว่าโอ๊ยปวดหัว
ทำไมอ่ะแบบว่าตีกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
มัน ก็ไม่ได้เป็นคู่ที่หวานขนาดนั้นนะมันก็เหมือนแบบเป็นเพื่อนกันไปในช่วงที่แบบว่าคุยกันอะไรเงี้ยค่ะอืมสนุกสนานค่ะ
เออหลายคนก็อิจฉาเราตลอดอ่ะแพ้ความขาวพี่มิก
เออข่าวจริง
อ๋อ
อันนั้นก็คือตากแดดแล้วเรายังไม่ตาก
เออ
ดำรอแล้ว ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
ถามถึงละครหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างตอนนี้
หมดแล้วหมดแล้วอ๋อ ตอนนี้ค่ะถ่ายทำก็ได้เยอะพอสมควรแล้วค่ะก็เรื่องมนต์รักหนองผักกะแยงตอนนี้ก็ภาษาอีสานก็เริ่มคล่องมากขึ้นแต่ก็จะมีบางคำที่แบบอาจจะตก
ไปแล้ว
เขาเรียกตกลาวเนาะตกไทยมาด้วยอะไรเงี้ย
ณเดชน์มีส่วนช่วยเยอะไหมคะภาษาอีสาน
ช่วยค่ะต้องช่วย <chuckles> เพราะเราขอว่าช่วยด้วย
เออ เออ
ต้องช่วยๆกันเพราะแบบหนูก็คือพูดตรงนี้เลยว่าพ่อแม่อีสานก็จริงแต่ว่าแม่เป็นคนภูไทยซึ่งสำเนียงก็จะไม่ใช่ภาษาอีสานแท้แบบ100%ใช่ไหมคะมันก็จะเหน่อๆหน่อยส่วนพ่อก็ขอนแก่นก็จริงแต่ว่าไม่ค่อยได้พูดกัน
อืม
ก็จะแบบไม่ได้เรียนรู้ภาษาอีสานมากขนาดนั้น
อืม
ก็จะมีแบบตกบ้างอะไรบ้างเหน่อบ้างเป็นอีสานสุพรรณอะไรเงี้ยค่ะ
อืมช่วยได้เยอะไหมคะณเดชน์
อีสานสุพรรณ
ก็ได้เยอะค่ะช่วยๆกันเท่าที่ทำได้ <chuckles> เพราะว่าพอพูดจริงอะมันก็เหมือนแบบแอบลืมบ้างแหละบางคำอะไรเงี้ยแต่ก็จะพยายามทำให้แบบดีที่สุดละค่ะ
อืม
เต็มที่
ในกองใครช่วยเยอะที่สุดเรื่องภาษาอีสาน
โอ้ทุกทั้งกองเลยค่ะ
เออ
คำไหนที่แบบเขาได้ยินแล้วเขาเหมือนแบบสะดุดหูไงเขาก็จะแบบคำนี้ไม่ใช่นะคำนี้บ่แม่นอย่างเงี้ย
อ่า อ่าบอแมนอ่า
ใช่
หลายคนแบบว่านางเอกหลายคนพี่แต้วยาย่าอะไรอย่างเงี้ยจะใช้วิธีอัดเสียง
แล้วก็ฟัง
แล้วรีฟังรีฟังเงี้ยเราใช้แบบเขาไหม
ประมาณนั้นฮะ
เออ
คือมันต้องฟังให้กลืนหูให้มันเข้าเส้นเนี้ยค่ะ
มีติดออกมาพูดบ้างไหม
แบบไปพูดเล่น
ใช้ในชีวิตประจำวันบ้างไหม
คืออยู่บ้านก็ฝึกพูดอะไรอย่างเงี้ยไหม
อ๋อจริงๆปัจจุบันนี้ไม่ได้พูดโอ๊ยแล้วค่ะพูดแต่เออ
เออ
และพูดเอออะตั้งแต่เด็กแล้ว
ชัดเจน
เออ
อันนี้คือเป็นคำเดียวที่ติดมา อืมแค่นั้นค่ะจริงๆมันก็จะมีบางคำที่แบบว่าตกราวบ้างอะไรเงี้ยหนูว่ามันน่ารักดีนะคนที่แบบพูดตกราวน่ารัก
ตกลาว
อืมกับการทำงานกับกองพี่ออฟเป็นยังไงบ้างคะครั้งแรก
ดีค่ะสนุกดีค่ะ
ชิน
happy ไม่ค่อยเครียดค่ะพี่ออฟไม่ค่อยเครียด
อืม เขาบอกขึ้นชื่อเรื่องความเคร่งความเป๊ะความอะไรอย่างเงี้ย
ก็ประมาณนั้นเพื่อผลงานที่ดีให้คุณผู้ชมได้รับชมกันทั้งภาพทั้งแสงทั้งเวลาทั้งอะไรทุกอย่างก็คือต้องแบบ อย่างเช่นแบบมีซีนดวงอาทิตย์ทรงกลด
อืม
ก็จะพยายามเก็บมาให้ได้อย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนแบบเน้นความเป็นธรรมชาติที่เหมือน อาจจะเรียกว่าพรหมลิขิตอย่างเงี้ยเหรอเหมือนแบบมันเพิ่งเกิดอย่างเงี้ย
อืมอืม
แบบสดๆนะตอนนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืมเขา
พรหมลิขิตเหรอ หาคำไม่เจออะ
อ่า เอออ่ะเขาต้อนรับน้องใหม่เรายังไงไหมคะคนในกอง
เออ
อืม ก็ไม่นะก็ มันก็ต้องทำงานปกติแหละเขาไม่น่าจะไม่รับน้องอะไรหรอก
<laughs> มีอัมมีใครอัมใครแกล้งเยอะสุดไหมในกอง
ค่ะ <laughs> ยังนะ
ยังเหรอ
ยังยังยัง
อืมอ๋อแสดงว่าตั้งใจทำงานมากเลย
ยังยัง อืม
<laughs>
มั้ง ยังไม่มีใครแกล้งยังไม่มีใครแกล้ง
แต่เราพร้อมสู้ใช่ไหมเพราะเราก็ไม่เบา
อ่า
แต่ถ้ามีใครแกล้งก็ไม่น่าแพ้แหละ
เออพี่แบร์
อ๋อโคตรขิงเลย
พี่แบร์แกล้งไหม
ก็จะมีแกล้งบ้างเพื่อความผ่อนคลายในการทำงานค่ะไม่ให้เกร็งกันเกินไปเพราะว่าโบจะมีฉากเข้ากับพี่แบร์แบบเยอะมาก
อืมยังไม่มีการรับน้องเกิดขึ้นเนาะ
ยังถ้ารับน้องก็วิ่งหนีก่อน เอาตัวรอด
<laughs>
เหมือนที่กองก็ชมมาเหมือนกันว่าแบบโบทำงานด้วยง่าย
อืม
ขอบคุณฮะ ดีใจจัง
อืม
จริง
จริงเหรอคะ
จริง
ว้าย ไม่ค่อยแบบวุ่นวายอะไรละมั้งกินอะไรก็กินอะไรเงี้ยอย่างเดียวคือไม่เอาอาหารเผ็ด
เรื่องอื่นมีเรื่องอะไรต่อ
แสบท้อง
ตอนนี้มีเตรียมมีละครเรื่องอื่นมาจ่อรออยู่ไหมฮะตัวเราเอง
ตอนนี้เหรอคะ นี่เกาขี้มูกโชว์เลย ยังค่ะยังคันจมูกอะ
มีเรื่องใหม่มา
เรื่องอะไร
ยังค่ะยังเพราะว่าคิวอันนี้ก็เหมือนแบบ
confirm ไหมยัง
คือเขาทำคู่กันไปสองเรื่องใช่ไหมคะก็ต้องเหมือน balance ทั้งสองเรื่องด้วยอย่างเงี้ย
อืม
แต่เหมือนแว่วๆมาคือเหมือนว่าวางไว้แล้วว่าเรากับเจมส์จิเรื่องหนึ่ง
จะเล่นกับ เจมส์จิไหมฮะหรือว่า
อ๋อเหรอคะ
อืม
กับพี่เจมมีแค่หนังที่หนูรู้นะมี
อ๋อหนัง
อ๋อ
อืม
ภาพยนตร์น่าจะได้ปีหน้า
ที่จะเล่นด้วยกัน
อืม
เริ่มถ่าย
หรือเปล่า ถ่ายไปแล้วจบไปแล้ว
อ๋อเหรอชื่อเรื่องอะไรอะโบ
อืม
นั่นน่ะสิคะ
เอา
เออ
เรายังไม่รู้ชื่อเรื่อง
คือยังไม่เปิด
ยังไม่
เลยเหมือน
ตัว
นั่นแหละค่ะปีหน้าน่าจะได้ใช่ยังไม่สรุปชื่อ
ไม่สรุปชื่อ
อ๋อแต่ว่าคือถ่ายจบไปแล้วเลย
ถ่ายไปแล้ว
จบหมดแล้วค่ะถ่ายเสร็จหมดแล้ว ใช่จนตอนนี้ดาราทุกคนก็ไม่รู้ผอมหรืออ้วนแตกต่างกันไปแล้ว
spoil ได้ไหมเป็นประมาณไหนยังไง
อ๋อ
นิดนึงโรแมนติก
เป็นพีเรียดดราม่าโรแมนติก comedy
อุ๊ยครบรสเลยเนาะ
ทุกแนวครบรส
ครบรสค่ะแล้วก็จะเป็นอะไรที่แบบหลายๆคนไม่เคยเห็นทำไมเราคันจมูกจังเลย
<laughs>
เออเออเกาคน เออ
อืมก็ปีหน้าน่าจะได้ดู
เออ
ใช่ค่ะ
แต่ยังไม่มีชื่อเรื่อง
เขาคงมีแล้วแต่ว่าเขาไม่ยังไม่แจ้งยังไม่สรุปแบบลงตัวมาหรอมั้งคะเพราะยังไม่เริ่มโปรโมทด้วย
อ๋อ
อืม
คิวโปรโมท
หนูก็อยากรู้เหมือนกันพี่เจมส์ก็อยากรู้แหละ
ปลายปีน่าจะรู้แหละเนาะ
น่าจะได้ดู
ปลายปีเนาะน่าจะรู้ว่าอย่าง
น่าจะประมาณนั้นค่ะช่วงปีใหม่แหละ
อ๋อละครละโบอยากเล่นไหมกับพี่เจมส์
ยินดีค่ะถ้าเขาอยากให้เราร่วมงานกัน เรียกร้องไม่ได้อยู่แล้วเนาะ
แล้วแต่ผู้ใหญ่เนาะ
<laughs> แล้วแต่เลยค่ะยินดีร่วมงานกับทุกคนค่ะ
อ่
เรียกว่า
พร้อม
า
ย้ายช่องมารู้สึกว่าฉายแสงมาก
ทำงาน
เออ
โอ้สาธุ
งาน
ดูมีออร่าดูปัง
โอ้สาธุ
งาน <laughs> ดูงานเยอะ
เออดูงานเยอะทั้งแบบอีเวนต์ทั้ง
น่าจะเป็นงานที่หลากหลายมากขึ้นแหละ
อืม
เหมือนแบบมีทั้งถ่ายปกหนังสือถ่ายเป็นออนไลน์อะไรเงี้ยค่ะแบบหลายๆแบบที่เราอยากทำมากขึ้นด้วยเหมือนแบบ
อือฮึ
งานมันเหมือนพอเขารู้จักใช่ไหมคะเหมือนแบบพอเราย้ายอย่างเงี้ยเหมือนก็เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้นเขาก็เหมือนมาสนใจเราอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนตัวรู้สึกไหมคะส่วนตัวรู้สึกว่า
ให้ลองทำใหม่
งานมันเยอะขึ้น
ปังขึ้นปัวขึ้นไหมคะ
ๆเออ เราสามารถ confirm ตัวเองได้ขนาดนั้น
ไม่เรารู้สึกว่าแบบ
<laughs> ประเมินตัวเองไง
ว่า
ฉันปัง
มันยุ่ง
ด้วยงาน
เอ
นะอย่างเงี้ยเหรอ
มันเยอะเข้า
อ
ไม่แต่ถ้าพูดกับตัวเองอะมี
มาอะไร
เออเออเออ
พูดแบบให้กำลังใจตัวเองอะ
อ่า
เอ
ยอด
วันนี้
อ
follow ขึ้นอะไรเงี้ย
สวยจังเลย
ยอด follow ขึ้นอะไรเงี้ยไหม
ฮะ ยัง
อ่าฮะ
ไม่ขนาดนั้น
อืม
ถือว่าเป็น
มันก็ขึ้น
อืม
อืม
ถือว่าเป็นจังหวะจากโคนพอดีแหละแบบงานเข้ามาพอดีด้วยโบ หรือโอกาสต่างๆมันเข้ามาเยอะขึ้น
อืม ใช่โอกาสต่างๆเข้ามาเยอะขึ้นด้วยค่ะ
อืม
ประมาณนั้น
อย่างดาราหลายคนเขาอาจจะพึ่งสายมูกันบ้างเพื่อให้ตัวเองปังอย่างเงี้ยเรามีบ้างไหมคะในเรื่องของการเดินสายมู
อือหือ โบเป็นสายปฏิบัตินะ
เออ
แบบ อยู่ดีเข้าธรรมะว่ะ
นะ <laughs> ครบรถไง
เออ <laughs> โบแบบจะเขาเรียกว่าสวดมนต์มากกว่า
อ่า
อืม
จะไม่ ถ้าสมมุติว่ามีใครชวนไปก็ไปยินดีไปถ้าว่างก็ชอบไปอยู่แล้วเหมือนแบบอาทาสีพระพุทธรูปอย่างเงี้ย
อืม
อื
หรือแบบอะไรอย่างเงี้ยที่แบบได้ทำจริงๆไม่ใช่ว่าแบบ
ม
อืม
ไม่ใช่ไปขออย่างเดียว
ส่งเงินไปเฉยๆอย่างเงี้ยใช่
อืมอืม
คือเราก็เชื่อ
ใช่
ระดับหนึ่ง
ต้องเชื่ออยู่แล้วฮะเพราะว่า เราอะไม่ได้งมงายเนาะ
อืม
แต่เราเชื่อ100%เลย ใช่
<laughs> ชวนพี่มิกไปไหมคะ
<laughs> ค่ะ
ชวนพี่มิกไปไหมคะ
มีชวนพี่มิกไปไหมคะ
ถ้าว่างตรงกันก็จะไปค่ะ
เออ
ไม่ว่างเลย
เขาเชื่อไหมเขาเชื่อเรื่องแบบนี้ไหม
เออ
หนูว่าดาราทุกคนเชื่อแหละพี่ๆก็เชื่อทุกคนเชื่อหมดเพราะว่ามันช่วยกันทำงาน ค่ะ
โอเคค่ะ
ครับผมขอโทษฮะเดินเลยค่ะ
เสร็จแล้วแหละพอดี
เสร็จแล้ว